สวัสดีค่ะทุกคนบิวมาแล้วค่ะ เจอกับบิวที่เดิมค่ะ ที่ช่องคุณบิวตี้ขยี้หวยเหมือนเดิมเลยนะ แต่ก่อนอื่นนะคะบิวฝากกดติดตามช่องของบิวเป็นกำลังใจให้บิวกันด้วยนะคะทุกคนไทยเย็นวันนี้ค่ะขยี้กันไปเลยค่ะเจ็ดและหนึ่งนะคะเจ็ดและขออภัยค่ะเจ็ดและสี่ค่ะเจ็ดและสี่นะส่วนสองตัวค่ะเจ็ด หนึ่งนะคะ สี่ สี่ค่ะ เจ็ด สี่ ศูนย์ เจ็ด สี่ เก้าและสี่ หนึ่งค่ะส่วนสามตัวค่ะทุกคนเจ็ด สาม สี่และสี่ สาม ห้านะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะสองตัวนะคะเจ็ด หนึ่ง สี่ สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ เจ็ด สี่ เก้าและสี่ หนึ่งค่ะส่วนสามตัวค่ะเจ็ด สาม สี่และสี่ สาม ห้าค่ะ
แนวทางที่บิวให้ไปค่ะ บิวจะเอาสองตัวที่บิวให้ไปวิ่งลูดสิบเก้าประตูบนล่างนะคะ แต่ถ้าหากใครตามบิวไม่ทัน เจอกันได้ที่ใน ไลน์ แอดรวยแปด วี ไอ พี ค่ะ หรือคลิกลิงก์ด้านล่าง บิวให้แนวทางล่วงหน้าหลายชั่วโมงค่ะ ดวงดีรับทรัพย์นะทุกคน